อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมมีเทคนิคดีๆจะมาแนะนำกันเช่นเคยนะครับก็จะเป็นเทคนิคนะครับในการเพิ่มยอดวิวนะครับของคลิปวิดีโอ TikTok นั่นเองนะครับอ่ะสำหรับคนที่มียอดวิวน้อยนะครับต้องการที่เพิ่มยอดวิวให้กับคลิปวิดีโอก็สามารถเพิ่มตามผมก็ได้เลย ตัวที่การนะครับก็ง่ายๆกันเลยนะครับให้คุณผู้ชมเข้ามาในเว็บไซต์นี้กันก่อนนะครับตัวการเข้ามานะครับก็สามารถคลิกเข้ามาในลิงก์ข้างล่างคลิปนี้กันได้นะครับเป็นการวางลิงก์ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้ว อ่ะพอคลิกเข้ามากันแล้วนะครับก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้ไปเลยนะครับ ก็จะเป็นการเข้าสู่เว็บไซต์เคคีโซเชียลกันแล้วนะครับก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ให้บริการเพิ่มยอดโซเชียลนะครับสำหรับตัวนี้เขาจะเราลงลงชื่อใช้นะครับคนที่มีรหัสสมาชิกกันอยู่แล้ว ก็สามารถกดลงชื่อใช้งานด้านหน้าตรงนี้ไปได้เลย อ่ะตัวคนที่ยังไม่มีรหัสสมาชิกนะครับก็ให้ไปสมัครสมาชิกก่อน ก็เข้าที่สมัครใช้งานได้บนขวามือตรงนี้เลยครับ เอาในการสมัครสมาชิกครับก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานลงไปนะครับอีเมลสองข้อมูลนี้ก็ใส่ข้อมูลกันไปเรียบร้อยสร้างรหัสผ่านขึ้นมานะครับแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้ง และก็อย่าลืมนะครับติ๊กที่แชมป์เช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วยนะครับแล้วกดสมัครใช้งานกันไปได้เลยส่วนคนที่จะสมัครใช้งานที่ Google นะครับก็สามารถกดตัวนี้สีแดงตรงนี้เพื่อสมัครใช้งานที่ Google กันได้นะครับ พอทำการสมัครที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านมาทำการลงชื่อใช้งานด้านหน้าตรงนี้กันไปได้เลย อ่ะสมมติที่สมัครใช้งาน Google ไปนะครับปรากฏลงชื่อใช้งานที่ Google ตรงนี้ไปเลยนะครับปรากฏลงชื่อเข้าใช้งานไปเลยนะครับ พอทำการกดลงชื่อใช้มาแล้วนะครับหรือเข้ามาสู่เว็บไซต์เคคีโซเชียลกันแล้วนะครับตอนนี้เป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่จะมีหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้กันเลยนะครับก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok Twitter และก็อื่นๆมากมายให้กับเรานะครับได้เลือกใช้กันเลย ตัวนี้เราใช้แพลตฟอร์มของ TikTok นะครับก็เลือกไปที่ TikTok ตรงนี้เลยนะครับ หลังจากที่โมดูตัวนี้เลือกใช้แล้วมาดูกันเลยก็สามารถเลื่อนดูกันได้เลย ตัวนี้เราใช้โมดูลเพิ่มยอดวิวนะครับของคลิปวิดีโอ TikTok ตรงนี้เลยนะครับก็เลือกไปเลย อ่าแต่บริการตรงนี้จะมีหลายบริการให้กับเราเลือกใช้กัน ก็สามารถเลือกใช้งานกันได้ ตัวนี้เราใช้บริการแรกเลยก็เลือกไปเลยนะครับ มีคำอธิบายตรงนี้เราได้อ่านการจะมีคำอธิบายนะครับหรือเมส อ่าสำคัญบอกเลยตรงนี้สามารถอ่านก่อนใช้งานก็ได้เลย ต่อมาในการวางลิงก์ก็ไปลิงก์ของคลิปวิดีโอ TikTok มาเลยนะครับไปก่อนอ่าก็ไป Copy ลิงก์มาเลยนะครับอ่าก็เลยคลิปขึ้นมานะครับจากนั้นก็อ่า Copy ลิงก์วนมาเลยนะครับ แล้วก็ลิงก์นะครับมาใส่ลงไปนะครับในช่องนี้ แล้วก็ใส่จำนวนหรือปริมาณการเพิ่มเข้าไปก็ได้เลยเหมือนกันสักหนึ่งร้อยก็ใส่หนึ่งร้อยเข้าไป จากนั้นเว็บไซต์ทำการคำนวณค่าใช้จ่ายกับเราเรียบร้อยแล้วก็สามารถกดสั่งซื้อไปเลย อ่ะกดสั่งซื้อที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับเห็นเป็นคำแจ้งเตือนขึ้นมานะครับแบบนี้เลยว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ อ่าถ้ามันขึ้นมาได้มานะครับก็จะรอสักครู่พอเว็บไซต์ใช้เวลาดำเนินการกันนิดนึง อ่าตัวนี้ระหว่างที่รอเว็บไซต์ดำเนินการให้เราอยู่นะครับผมก็จะแนะนำเมนูต่างของเว็บไซต์กันต่อเลยนะครับอ่ามีตัวมาจะเป็นเมนูปอดการสั่งซื้อจะขึ้นมาให้กับเราได้เห็นกันเลยนะครับว่าสั่งซื้อบริการไหนไปจะมีออเดอร์ดีบริการที่สั่งซื้อเข้าไปส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลิงก์ที่เราใส่เข้ามานะครับก็สามารถคลิกเข้าไปเพื่อทดสอบกันได้ว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่านะครับตัวนี้เป็นสถานะ สถานะหน้าของเว็บไซต์บอกเราอยู่ว่ารอดำเนินการอยู่นะครับต่อมาจะเป็นเติมเงินก็สามารถเติมเงินได้หลายช่องทางกันเลย ก็จะมีช่องทางสแกน คิว อาร์ Code TrueMoney Wallet คริปโตก็สามารถเลือกใช้งานกันได้ ก็จะมีวิธีการหรือขั้นตอนการดำเนินการอยู่ด้านล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อมาจะเป็นแนะนำเพื่อนก็สามารถเข้ามานะครับ แนะนำเพื่อนมาใช้เว็บไซต์นี้ได้ง่ายๆกันเลยนะครับอ่าก็จะมีนะครับอัตราค่าแนะนำหรืออัตราค่าคอมมิชชั่นถึงห้าเปอร์เซ็นต์กันเลยตรงนี้ อ่าตัวนี้เหมือนเป็นการสร้างรายได้ให้กับผู้ชมไปด้วยเลยนะครับ ส่วนต่อมาจะเป็นซีรีส์หนังจีนนะครับก็จะเป็นเมนูที่พิเศษหน่อยนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดใช้งานเว็บไซต์ในจำนวนเงินห้าร้อยบาทขึ้นไปแล้ว ก็สามารถเข้าไปดูซีรีส์หนังจีนตัวนี้ได้ฟรีทุกเรื่องเลย และจะมีอัปเดตใหม่ทุกเดือนด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ห้ามพลาดกันเลยนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูบริการทั้งหมดก็จะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการทั้งหมดไว้ ก็สามารถเข้ามาค้นหาบริการที่หาไม่เจอจากตรงนี้กันได้ อ่าหรือจะเลือกบริการจากตรงนี้นะจะมี rate ราคา rate ขั้นต่ำ rate ขั้นสูงสุดตรงนี้บอกเราด้วยแถมมีคำอธิบายตรงนี้ ให้กับเราได้คลิกเข้าไปเพื่ออ่านคำอธิบายก่อนใช้งานกันได้ด้วยนะครับ อ่ะต่อมาจะเป็นเมนูนะครับติดต่อแอดมินนะครับถ้าผู้ชมมีปัญหาและยอดไม่ขึ้นไง ก็สามารถเข้ามาติดต่อแอดมินกันได้ ก็จะมีตัวช่วยเหลือวันนี้นะครับ ก็ส่งหมวดหมู่ไปแจ้งปัญหาใส่เลขออเดอร์นะครับพิมพ์ข้อความบอกแอดมินกันไปได้เลย ส่วนใครที่มีรูปภาพก็สามารถกดตรงนี้ส่งรูปภาพไปให้กับแอดมินนั้นทราบปัญหาและชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ อ่าแล้วก็ส่งตัวไปเลยนะครับ ให้กับแอดมินทราบหรือว่าจะติดต่อทางไลน์ก็สามารถเข้าไปที่ไลน์ตรงนี้ add ไลน์ไปนะครับติดต่อแอดมินกันได้เลยนะครับ เอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราเปิดคลิปมาดูดีกว่านะครับตัวนี้ยอดวิวของเราเพิ่มขึ้นมากันแล้วหรือยัง ตัวนี้อยู่ที่ ห้าสิบห้า นะครับก็สามารถกด refresh หน้าจอหนึ่งครั้งได้เพื่อดูว่าเว็บไซต์มีการให้เราเสร็จสิ้นกันแล้วหรือยัง อ่ะก็เพิ่มมาที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ห้าสิบห้านะครับตัวนี้เพิ่มมาสองร้อยกันเลย อ่ะถือว่าเพิ่มมากับเรานะครับไวมากๆเลยนะครับ แล้วก็เยอะมากๆด้วยนะครับ ตัวนี้ถ้ายอดขึ้นมาเยอะเกินไปนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจกันก็เป็นการแถมของเว็บไซต์นะครับอ่ะก็สำหรับชมท่านใดที่ต้องการที่ใช้เว็บไซต์นี้ครับต้องการใช้บริการต่างๆของเว็บไซต์นี้บริการวางรีวิวข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถคลิกเข้ามาใช้งานกันได้นะครับอ่ะสำหรับของคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนอ่ะก็สวัสดีครับ